อ้าวปุ๊บ มาแล้วสายนะ
ตื่นสายออก
นั่งนั่งเลยนั่งมาเรียนเลยยังยังนั่งเรียนก่อน อาจารย์เขาเข้าแล้วเนี่ย เฮ้ยอยู่วิชา เอ็น ดี สามแปดแปดเรียนยากมากปะวะ
อืมโคตรยากเลยเพื่อน
เหรอ
ใช่
โอ้แล้วอาจารย์เขาสั่งงานอะไรบ้างวะที่อยู่เรียนอ่ะ
โอ้งานกลุ่มเพื่อนโคตรเยอะเลยงานกลุ่มดิ
เขาเขาให้ทำเกี่ยวกับอะไรงานของยู
เออเช่นอ่าวงทำรายงานอะไรพวกนี้
อ่ารายงานอ่ะของผมเขาให้ทำเกี่ยวกับหนังสั้น
เฮ้ยพวกมึง
เฮ้ยฟุก
มาละ
ว่าไงกันไหนมา
ไปเรียนมาแล้วแหละ
เหรอเพิ่งเลิกค้ามา
เรียนผ่านมา
วันนี้มีเรื่องอะไร
เยี่ยมอ่ะ
เรื่องอะไร
เรื่องผู้หญิงแล้วนะ
เฮ้ยคนไหน
เพื่อนในเสกน้องนะ
เหรอ
กูแอบชอบเขา
น้องเขา
ใช่
มี รูปให้ดูไหมอยากรู้ว่าคนเขาหน้าตาแบบไหนอ่ะ
ครับโอเค
ไหนไหน โอ้
น่ารักปะ
น่ารักเลย
น่ารักใช่ไหม
น่ารัก
มึงว่ากูควรจีบดีไหม
ก็จีบได้นะแต่อย่าแบบ จีบแบบลุกเกินไปอ่ะพยายามเริ่มเริ่มค่อยๆคุยกันก่อนหางงหางานก็ได้
ครับ
อืม
มา
โอเคโอเค
แบบ
เฮ้ยเฮ้ย หมากรุก เอ็มมาเท่าไหร่เนี่ยอันนี้คือดูเล่นแบบระดับสูงหรือว่าแบบ
เอ้ยเพื่อนข้าวน่ากินยังอ่ะซื้อร้านไหนอ่ะ
ฮะ ข้างล่างอ่ะ
อืมอร่อยจริงเปล่า
ลองล่ะ
ก็ลองดูก็ได้
อ่ะให้ชิ้นนึงนะ ไงอร่อยไหม
อืม ใช้ได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยฟุกอะไรเพื่อนหน้าดูเครียดๆที่เรื่องอะไรอ่ะ
เครียดว่ะ เรื่องสาวที่มาปรึกษาเนี่ยแหละชื่อวา
อ๋อ สาวที่ให้ดูตอนที่เราคุยกันตอนนั้นนะ
ใช่
ทำไมเขาเป็นอะไรหรือยังไงทำไมดูเครียดจังวะ
เขาพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
อะไรนะเมื่อกี้กูว่าอะไรนะ
คนที่กู คนที่เขาพูดเขาพูดไม่ได้วะ
ผมพูดไม่ได้
ใช่
คือหาดีๆกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอวะ
เออใช่ มึงหาดีกว่านี้ไม่ได้เหรอวะเพื่อน
พวกมึงไม่ไม่เข้าใจหรอเนี่ย
เอ๊ะ เอ้ยไปไหนอะ นี่ไปไหน
หรือมึงรีบไปไหน
นี่ไปคุยกับใบเหรอ เออเจอกันเพื่อน
ไปดีวะเพื่อน
ลาเต้นะ
ว่าจะเอาโกโก้แล้วแก้ว เฮ้ยเพื่อน
ฮะ
กูเจอใครมึงดูดิ
เฮ้ย ไอ้ฟุกไก่ใบนี่หว่า
ไปกวนพวกแม่หน่อยไปดีป่ะ
เอ้ย เฮ้ย มาเด็กไก่ใบเหรอเพื่อน
โอ้ยฟุกกูสั่งหาตัวท็อปนิเทศให้มึงดีๆแจ่มๆมึงไม่เอามึงมาเอาอีใบเนี่ยนะ
เฮ้ยมึงถึงเขาพูดไม่ได้ก็ให้เกียรติเขาหน่อยดิวะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมกูต้องให้เกียรติเขาด้วยวะก็ เขาเป็นใบ้อ่ะ
เออก็เขาเป็นใบ้
หยุดพอทั้งคู่นั่นแหละ
เอ้ามันก็พูดได้นี่
มันก็พูดได้นี่
ปึ้งครับ ใช่เราพูดได้ทำเราแค่ลองใจต้นเฉยๆทำไมหรอถ้าเราพูดไม่ได้อะเราจะมีคนคบเลยหรือไงแล้วการที่แกพูดแบบนั้นอ่ะมันดีแล้วหรอ ขนาดแกมีครบสามสิบสองแกยังไม่มีความคิดที่จะพูดดีๆเลยอ่ะทำอะไรก็นึกถึงใจเขาใจเราบ้างดิ
วาไม่ต้องไปคุยกับมันหรอก คุยเราก่อนเพื่อนไปไหนกันวะ
อย่าเอาไงดีวะ
เชื่อกูแม่งก็รู้สึกผิดมากเลยไปล้อแม่งตั้งแต่แรกเลย
ว่า กูไปขอโทษมันเถอะ
ไปกูว่าเราไปขอโทษมันดีกว่า
เออ
ว่าโกหกเราทำไมอ่ะเรื่องที่พูดไม่ได้อะ
เขาก็โกหกเราเหมือนกันแต่เขาบอกว่าเพื่อนชอบเราไงทำไมเพื่อนถึงพูดไม่ดีกับเราแบบนั้นอะ
เธอเราสองคนรู้สึกผิดมากๆเลยเราสองคนขอโทษนะ ที่เราพูดไม่ดีกับเธอตั้งแต่แรกเลย
เออเราขออะไรอย่างได้ไหมอะคือเรารู้ว่า มันอาจจะเห็นแก่ตัวเกินไปอ่ะแต่แบบ กับเหตุการณ์ที่เราทำไปเมื่อกี้ เราขอเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหมอ่ะ
ได้เราไม่ได้กดอะไรเราแค่อยากให้พวกเธอพูดดีๆไม่อยากให้ไปทำแบบนี้กับคนอื่น
อย่าตัดสินคนที่ภายนอก การสื่อสารมีหลากหลายรูปแบบ ให้เราเลือกทำความเข้าใจ มนุษย์เราไม่ได้มีร่างกายสมบูรณ์ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ขอแค่เราทำดี พูดดี ก็เป็นวันดีๆในหนึ่งวันได้แล้ว